สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนัง เพราะผมนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ ท่านใดที่อยากจะเข้ามาทักทายผมหรือว่าชาย หรืออยากจะเข้ามาอัปเดตเรื่องราวของข่าวสาร หรือว่าร่วมเล่นกิจกรรมต่างๆของเราสามารถเข้าไปใน Facebook อย่างเป็นทางการของเราได้ นั่นคือ Movie Guru ที วี Show ครับ เข้าสู่ช่วงแรกของเรากันดีกว่ากับช่วง เอส เอฟ News นะครับ แน่นอนครับตอนนี้สัปดาห์นี้เราควรจะต้องไปติดตามภารกิจของต้องบอกว่าเสืออากาศเหินเวหานั่นเองนะครับ กับภาพยนตร์จากจีนแผ่นดินใหญ่ที่มีชื่อว่า Born to Fly หนังเรื่องนี้ใบ้ให้นิดนึงนะครับ เป็นหนังที่เทียบเท่ากับ Top Gun Maverick แล้วทำเงินมหาศาลในจีนแผ่นดินใหญ่ปีนี้นั่นเองนะครับ เราต้องไปลุ้นกับพวกเขาในการปกป้องน่านฟ้าไร้ขีดจำกัดนั่นเองนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายแล้วนะครับในเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ อย่าลืมไปติดตามโปรโมชั่นจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันที่ในเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เช่นกันครับ นอกเหนือจากนั้นทาง เอส เอฟ นั้นก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คอหนังด้วยนะครับ ถ้าสนใจอยากจะสมัครบัตร เอส เอฟ Plus สามารถสมัครได้ฟรีเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของโปรโมชั่นสัปดาห์นี้จะมีอะไรนั้นไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง เอส เอฟ News ครับ ช่วง เอส เอฟ News
现在走还来得及。
ทะยานสู่น่านฟ้าที่ไร้ขีดจำกัดไปพร้อมกับหวังอี้ป๋อใน Born to Fly ปฏิบัติการเจ้าเวหา กับเรื่องราวของนักบินและการบินทดสอบเครื่องบินรบที่ท้าทายอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการทดสอบขีดจำกัดของตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไง มาร่วมลุ้นไปกับพวกเขาบนน่านฟ้าที่ไร้ขีดจำกัด พร้อมกันได้ในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาค่ะ สมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus ที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ Born to Fly ทุกที่นั่ง แลกรับ เอส เอฟ Plus Collectible Ticket ลิขสิทธิ์จากภาพยนตร์ หนึ่ง ชิ้น มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท จำนวนจำกัด สี่พัน สิทธิ์แรก ระหว่างวันที่ หก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าของจะหมดที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา นอกจากนี้นะคะ นักเรียนนักศึกษาที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus พลาดไม่ได้ เพราะ เอส เอฟ ปรับ reward ให้มากขึ้นแบบ plus plus เอาใจนักเรียนนักศึกษา ดูหนังราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท สมัครฟรีไม่ต้องจ่ายรายเดือน พร้อม plus Package ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาท ก็ดูหนังคุ้มๆ หรือซื้อป๊อปคอร์นแบบจุกๆได้ แถม plus Reward ได้ตั้งแต่เรื่องแรก คุ้มขนาดนี้ต้องมีไว้แล้ว สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม หรือที่หน้าโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาค่ะ เช็ครอบฉาย ซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ
คุณผู้ชมครับ นี่คือช่วง Movie Guru Highlight ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการอัปเดตข่าวสารที่ฮอตที่สุดพร้อมทั้งตัวอย่างที่ใหม่ที่สุด แล้วก็ฟุตภาพยนตร์หรือแม้แต่เบื้องลึกเบื้องหลัง และข่าวสารที่น่าสนใจมาก หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Highlight
เริ่มต้นกับข่าวของซูเปอร์ฮีโร่จากฝั่ง ดี ซี กันนะคะ หลังจากการมารับหน้าที่ผู้บริหารของเจมส์กันและปีเตอร์ซาฟรานที่ทำให้ ดี ซี Studio เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่ก็จะมีการขยายจักรวาลที่จะทำให้เราได้เห็นตัวละครจากฝั่ง ดี ซี มาโลดแล่นในภาพยนตร์มากขึ้นค่ะ ล่าสุดนะคะกับการปลุกชีพซูเปอร์แมนขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยการประกาศสร้างซูเปอร์แมน Legacy แล้วก็เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ต้องมีการค้นหาผู้แสดงชุดใหม่ทั้งหมดค่ะ ในที่สุดเจมส์กันก็ได้เลือกเดวิดโคเรนสเวตมารับบทเป็นคลาร์กเคนต์และซูเปอร์แมนค่ะ ส่วนเรเชล บรอสนาแฮนนะคะก็มารับบทเป็นโลอิสเลนสำหรับเดวิดโคเรนสเวตนะคะเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่อง The Politician ของ Netflix และล่าสุดก็ได้แสดงในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Pearl ของค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ รวมทั้งเรื่อง Look Both Ways ของ Netflix และมินิซีรีส์เรื่อง We Own This City ของ เอช บี โอ เป็นต้นค่ะ ส่วน Rachel Brosnahan นะคะเป็นนักแสดงหญิงที่โด่งดังมาจากการรับบทนำในซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่อง The Marvelous มิสซิส Maisel ค่ะ แล้วเธอก็ยังนำแสดงประกบคู่กับ Benedict Cumberbatch ในภาพยนตร์เรื่อง The Courier อีกด้วยค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง Superman Legacy นะคะจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกใน ดี ซี Studios ที่ปรับใหม่ ซึ่งก็จะบอกเล่าเรื่องราวของการเดินทางของ Superman เพื่อปรับตัวเองให้เข้ากับการเลี้ยงดูของมนุษย์ในฐานะคลาร์กเคนต์แห่ง Smallville เขาจะเป็นศูนย์รวมของความจริง ความยุติธรรม และแนวทางแบบอเมริกัน ซึ่งได้รับคำแนะนำจากความเมตตาของมนุษย์ในโลกที่มองว่าความเมตตาเป็นเรื่องล้าสมัย ภาพยนตร์เรื่อง Superman Legacy จะกำกับการแสดงโดยเจมส์กันแล้วก็มีกำหนดฉายในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า รอชมกันให้ได้นะคะ ตัวอย่างใหม่ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องราวของภรรยาคู่บุญของราชาร็อกแอนด์โรลในตำนาน เธอคนนี้ก็คือพริซิล่า เพลสลีย์ซึ่งภาพยนตร์ก็จะใช้ชื่อของเธอเลยค่ะว่าพริซิล่าโดยจะเป็นผลงานการกำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องยาวเรื่องที่ เก้า ของโซเฟียคอปโปลาและเธอก็ยังเขียนบทภาพยนตร์เอง โดยดัดแปลงจากหนังสือบันทึกความทรงจำเรื่อง Elvis and Me ที่เขียนโดยพริซิล่า เพรสลีย์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยเรื่องราวนะคะก็จะเล่าชีวิตในมุมมองของพริซิล่าที่เติบโตมาในเกรซแลนด์และความสัมพันธ์ของเธอกับเอลวิส เพรสลีย์
สวัสดีค่ะ ยี่หวาค่ะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
มาต่อกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ไทยชื่อแปลกแต่ก็น่าสนใจนะคะกับภาพยนตร์เรื่องมอนโด รัก โพสต์ ลบ ลืม ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของผู้กำกับมะเดี่ยวชูเกียรตินำแสดงโดยพลอยพลอยไพลิน ในบทของยูทูบเบอร์สาวที่ประสบความสำเร็จในงานของเธอ แต่ความรักกลับสวนทางค่ะ เพราะเธอต้องเลือกว่าจะไปต่อกับการมีชีวิตคู่ดีหรือไม่ หรือจะเลือกใครดี เธอจึงยอมให้ผู้ช่วยอัจฉริยะมาช่วยเธอแก้ปัญหาชีวิต เธอจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง รอชมกันต้นเดือนสิงหาคมที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
แต่ลือหลอกตัวเองว่ายังรักอยู่เปล่าวะ
เรายังมี plan ด้วยกันอยู่ปะ
ให้ไม่บอก เอ ไอ อัจฉริยะที่รู้ใจคุณมากกว่าใคร ช่วยตัดสินใจให้คุณ
เม
ยังมีตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีจากประเทศเกาหลีใต้มาฝากกันค่ะ เรื่องนี้ก็คือ The Moon ภารกิจพิชิตจันทร์ จะพาคุณผู้ชมไปลุ้นกับภารกิจที่ต้องรอดของโดคยองซู หรือ ดีโอจากวง เอ็กโซ ที่มารับบทเป็นนักบินอวกาศผู้ประสบเหตุ เขาจึงส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาจากดวงจันทร์ ภารกิจที่ต้องรอดกลับโลกให้ได้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ไปชมกันในโรงภาพยนตร์ปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
Waiting for confirmation from the main director. Stand by.
이륙 준비하자.
จัดการพื้นที่
ปิดท้ายกับภาพยนตร์สุดดุเดือดเรื่องปิดเมืองล่าพัทยาฮีท ภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ที่นำแสดงโดยอนันดาเอลริงแฮม ก๊อตจิรายุตันตระกูล พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ น้อยพลู และเอกธเนศวรากุลนุเคราะห์ กำกับและเขียนบทโดยหยางซู่เผิง ที่มีผลงานการันตีด้วยรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม Best Director Award Macau International Film Festival ปี สองพันเก้า เมื่อคนดีประพฤติเลว ต้องปิดเมืองฆ่าล่าคนดี ไปตะลุยล่าพร้อมกันปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
มึงให้กูไปถามตำรวจทั้งที่ผลชันสูตรมึงเฮงซวยเนี่ยนะ ไม่ขายยาก็ฆ่าคนกูทำได้แค่นี้
แม่งไม่เคยมีใครให้ค่าฟ้าเลยว่ะ
ทุกที่เลย มีแต่กลิ่นเลือด
ดวงไม่ดีก็อย่าเล่นเลย
จะส่งทองของไซมอนมาให้ผม
จะข่มขู่ตำรวจเหรอไอ้หก
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
I spent a lifetime trying to right the wrongs of the past. You actually did it.
The Flash วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น